งอยกเท้าสองข้างขึ้นมาค่ะ มือวางไว้ด้านหลังค่ะ option แรกอยู่แค่นี้ได้ค่ะ ใครไปต่อได้เอามือสองข้างเหยียดไปด้านหน้าค่ะ ยืดหลังไว้ ใครได้อีกเหยียดขาสองข้างตรงขึ้นมาค่ะ หายใจด้วยสาม สอง หนึ่ง ยังไม่ลงนะ กอดเข่าชิดอกค่ะ วางหน้าผากที่หัวเข่าค่ะ โก่งหลังค่ะ เริ่มจากยืดหัวเสื่อแล้วพักตัวค่ะ งอเข่า ถอยขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ลดเข่าซ้ายแตะที่พื้นค่ะ จิกเข่าซ้ายอยู่นะคะ แล้วหายใจเข้าบุญดึงลำตัวขึ้นเปิดอกไปด้านหลังค่ะ แล้วเปิดฝ่ามือไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าแล้วกดสะโพกลงลึกๆค่ะ กดจากขาหน้าเป็นเก้าสิบเป็นแหลมๆนะคะ เปิดอกเชิดหน้าขึ้นตามองขึ้นหาเพดานเป็นท่าจันราอาสนะนะคะ หายใจ จากนั้นหายใจเข้าวางมือกลับไปด้านหน้า ลาบละหลังเท้าซ้ายลงนะคะ แล้วเอามือขวาผลักหัวเข่าขวาไปใกล้ๆพื้นค่ะ ใครไปต่อได้อีก วางแขนซ้ายลงค่ะ วางศอกซ้ายลงนะ จะได้ผลักหัวเข่าขวาลงให้ได้มากเพิ่มขึ้นนะคะ ใครตั้งทำตามจังหวะลมหายใจนะคะ ตึงมาก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ ค่อยๆทำนะ ไปต่อได้ผลักเข่าขวา เข่าขวายังอยู่ที่เดิมงอเข่าซ้ายมา แล้วเอามือขวาไปจับหลังเท้าผลักหลังเท้าเข้าหาเอว ตามองขึ้นด้านบนหรือมองตรงๆหากล้องนะคะ กดขาขวาเตี้ยๆค่ะ จากนั้นคลายขาซ้ายค่ะ กลับไปค่ะ วางมือกลับ ปรับขาขวาของเราเป็นพีเจียนนะคะ สไลด์ขาขวาไปที่ข้าง ข้างนิ้วก้อยมือซ้ายนะ แล้วหัวเข่าขวาจะเอ้ย หัวเข่าซ้ายจะคว่ำลงนะคะ ท่าพีเจียนนะจ๊ะ ถ้าแค่นี้ ยังตึงไม่พอสามารถขยับข้อเท้าขวาไปอยู่ที่ เป็นเส้นขนานกับข้อมือซ้ายเนาะ ท่านี้จะเป็นท่าที่ลึกขึ้นหน่อยนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ทำเท้าเฉียงเข้าหาลำตัวนิดหน่อยได้ อันนี้จะตึงน้อยหน่อยเนาะสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับ advance ก็ตั้งฉากเลยจ้ะ จาก pigeon นะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ยืดหลังยาวนะ จากนั้นลดอกลงทำมือขึ้นรูปเป็นรูปถ้วย ยืดสะบักไปด้วยนะคะ หายใจออก พยายามคว่ำสะโพกซ้ายลงด้วยนะคะ สะโพกทั้งสองข้างเราจะต้องเท่ากันนะคะ หายใจ ใครวางหน้าผากได้วาง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว แล้วค่อยๆเดินมือกลับเข้ามาค่ะ ถ้าใครยืดข้อเท้าไปด้านหน้าให้เก็บข้อเท้ากลับมาค่ะ สะโพกเราจะได้ตรงเพิ่มนะคะแล้วงอเข่าซ้ายมาค่ะ มือทั้งสองข้างประสานกันไว้ อยู่ที่ข้อเท้าซ้ายนะคะหายใจเข้า หายใจออกเตะเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ เราจะได้ยืดที่สะบักทั้งสองข้างนะคะเตะออกไป พยายามไม่ให้น้ำหนักไปที่หลังนะคะเชิดหน้าตามองไปด้านหน้านะคะ เตะเท้าซ้ายไปด้านหลังไกลๆค่ะจากนั้นคลายค่ะ แล้วปิดไปทางซ้ายค่ะ mermaid เอา หลังมือซ้ายไว้ที่ ข้อพับแขนซ้ายค่ะ อันนี้ option หนึ่งเนาะ ไว้แค่นี้ option ต่อไปเอามือประสานกันเอามือขวากับมือซ้ายเกี่ยวกันไว้ ค้างไว้สักสองหนึ่งคลายค่ะ ลองดู option ที่ตัวเองไหวนะถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะจ๊ะ แล้วเลื่อนมือไปด้านหน้าอีกครั้งสู่ท่า pigeon อีกครั้งนะคะ ค้างอยู่ในท่านี้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจนะคะ ยกตัวกลับขึ้นมา ท่านี้จะใช้หลังค่อนข้างเยอะต้องเอ่อเข้าท่าให้ถูกหน่อยนะไม่งั้นอาจจะเจ็บหรืออักเสบที่หลังได้ค่ะ วางมือจิกเท้าถอยเท้าขวาคู่เท้าซ้ายค่ะสู่ท่า plank plank ให้ตรงนะคะหลังตรง เข่าอกคางวางพื้น ยุบศอกลงจตุลังกาลดหน้าอกวางสะโพกลาบหลังเท้าลาบหลังชิดติดกันหายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นเปิดอกอุ้งเชิงกรานยังอยู่ที่พื้นนะ เชิดอกเชิดคาง หายใจออกลดหน้าอกจิกปลายเท้า เป็นท่า Mountain Pose กดส้นเท้าลงหาพื้นให้เต็มนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกให้ยาวค่ะ งอเข่าซ้ายชิดอกก้าวซ้ายมาอยู่ระหว่างมือค่ะก้าวให้ถึงนะคะถ้าก้าวไม่ถึงกระดึบกระดึบมานะคะจากนั้นวางเข่าขวาจิกเท้าขวาไว้ก่อนเนาะ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นเปิดอกหมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง แล้ววาดสองแขนขึ้นหาเพดาน กดสะโพกลงต่ำๆนะคะ เปิดอกยืดสะโพกขึ้นยืดหน้าขาขวาขึ้นในท่าจันทราอาสนะค่ะ วางมือกลับมาด้านหน้าค่ะลาบหลังเท้าขวาลงค่ะจากนั้นนะคะ เอามือซ้ายผลักหัวเข่าซ้ายของเราไปด้านข้าง ใครไหววางศอกขวาลง forearm นะแล้วผลัก ฝ่าเท้าซ้ายของเราผลักจนฝ่าเท้าซ้ายของเราเปิดนะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆผลักลงเพิ่มนะ จากนั้นงอเข่าขวามา เอามือ ซ้ายจับไปที่เท้าขวาค่ะ หัวเข่าขวายังอยู่ใกล้พื้นเหมือนเดิมนะหายใจตลอดเวลานะคะใครกั้นหายใจไม่ดีนะ ค่อยๆ feel ที่สะโพกนะ จากนั้นค่อยๆคลายค่ะเท้าขวาออกปรับเท้าซ้ายออกให้เป็น pigeon หรือเป็นนกพิราบนั่นเอง ขยับปลายเท้ามาหา นิ้วก้อยมือซ้ายไอ้มือขวาค่ะจะเอาตรงกับหัวเข่าหรือจะเอาเก็บเข้าใกล้สะโพกเลือก option ที่ตัวเองไหวจ้ะ หายใจเข้ายืดอก คว่ำสะโพกลงแล้วค่อยๆเดินมือไปด้านหน้ายืดอกยืดหลังยาวๆ วางหน้าผากลงที่พื้นได้วางค่ะวางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ทุกจังหวะที่หายใจออกให้เราคว่ำสะโพกขวาลงหายใจ จากนั้นหายใจเข้าเดินมือกลับเข้ามาค่ะใครเลื่อนข้อเท้าให้สูงเลื่อนลงมาค่ะแล้วปรับเข่าซ้ายเฉียง สี่สิบห้าองศาจะได้ช่วย balance ตัวได้ง่ายเพิ่มขึ้นนะคะแล้วงอเข่าขวามาค่ะมือสองข้าง ถ้าไม่ไหวใช้ strap ช่วยนะคะประสานมือไว้ที่ข้อเท้าขวาค่ะปรับอกปรับสะดือไว้ให้ตรงกันแล้วเตะเท้าขวาไปด้านหลังเปิดอกขึ้นค่ะให้เรา feel ที่สะบักของเรานะคะเงยหน้าตามองตรงไปด้านหน้าค่ะ ขาของเราได้ยืดขาของเราได้ออกแรงหายใจออกผ่อนคลาย นี้บิดมาทางขวาเอาหลังเท้าขวา ขอบคุณสำหรับ ดอกกุหลาบนะคะมาฝึกไปด้วยกันนะคะ อ่ะเลเวลหนึ่งเอาหลังเท้าขวาเกี่ยวไว้ที่ข้อพับแขนซ้าย แล้ววาดแขนซ้ายขึ้นมือซ้ายจับกับมือขวาเปิดอกเชิดหน้าเชิดคางเชิดศอกซ้ายขึ้น นางเงือกน้อยเนาะ ค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ ถ้าไปต่อได้แบมือเหมือนถือฉากถือถาดอาหาร แล้วบิด มือหมุนขึ้น ออก option ต่อไปไม่น่าจะรอด <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าจะมาสอนอีกทีนะ รอบนี้ เอาถึงแค่ mermaid ก่อนนะคะ แล้วลดสะโพกลงค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าอีกครั้ง นะคะ pigeon นะคะวางหน้าผากลงที่พื้นได้วางวางไว้ สามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ ยกตัวพยุงกลับขึ้นมาค่ะ ทำในท่า pigeon อีก สามถึงห้ารอบลมหายใจนะคะเพราะเมื่อกี้เราใช้หลังค่อนข้างเยอะเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ จากนั้นค่อยๆส่งเท้าซ้ายไปคู่เท้าขวา โน้มลำตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลงเก็บท้องเก็บสะโพก โก่งหลังกางสะบักค่ะ แล้วโลกลับไป สู่ Mountain Pose ค่ะ ปรวตาสนะนะคะ ก้าวซ้ายไปอยู่ตรงกันระหว่างมือค่ะก้าวให้ถึงก้าวให้ถึงกระดึบกระดึบให้ถึงวางเข่าวางลาดหลังเท้าขวาลงค่ะ จากแค่นี้นะคะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกหมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง แล้วเอามือหรือนิ้วแตะพื้นให้ได้มากที่สุดนะเข่าไม่แบะออกด้านข้างนะ พยายามกดนิ้วหาพื้นให้ได้มากที่สุด ประสานมือ แล้วชี้นิ้วชี้ลงมาแตะนิ้วลงไปที่พื้นได้แตะ แตะชิ้นขาได้แตะ แล้วกลับมา ตรงกลางสู่ท่าแพลงนะคะ โน้มลำตัวไปด้านหน้า แล้วยกสะโพกขึ้น กดส้นเท้าลงสู่ท่า downward facing dog ค่ะ ก้าวเท้าขวาตรงกลางระหว่างมือ ลาดหลังเท้าซ้ายลงค่ะ แล้วยกลำตัวขึ้น หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะพยายาม พยายามทิ้งมือลงที่พื้นให้ได้มากที่สุดนะคะถ้าใครไหวแตะพื้นได้แตะเลยถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะถ้าแค่นี้ยังตึงไม่พอ option สอง กำประสานฝ่ามือแล้วชี้นิ้วชี้ไปที่หน้าขาค่ะ ตั้งไว้หนึ่ง สองสามกลับมาตรงกลางค่ะ และส่งขา ขวาเหยียดตรงค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพาดลำตัวลง ค้างไว้สามสอง หนึ่ง ส่งเท้าซ้ายไปกู้เท้าขวาค่ะ ลดส้นเท้าลงสุดท้าย downward facing dog ค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าสู่ท่า child pose ค่ะ ทำไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจนะคะ ยกลำตัวกลับขึ้นมานั่งลงเหยียดขาส่งขาไปทางด้านหน้าเท่ากันกับพื้นแมทนะคะ หายใจเข้าส่งแขนสองข้างขึ้นหาเพดานหายใจออกภาพลำตัวลงค่ะ พักเท่าที่ไหวนะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆหายใจเข้าค่อยๆเดินมือไปทางขวาเอามือทั้งสองข้างจับที่ปลายเท้าขวาค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกภาพลำตัวลง ขาจะสั่นๆหน่อยนะ กลับมาตรงกลางค่ะแล้วค่อยๆเดินมือไปทางซ้ายค่ะ จับที่ปลายเท้าซ้ายหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกภาพลำตัวลงค่ะ ค้างไว้สามสองหนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ ค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมาถ้าใครอยากฉีกขาเพิ่มนะคะจะหัน แนะนำให้หันหน้าเข้ากำแพงเนาะ ขออนุญาตหันหลังให้ดูนะแล้วค่อยๆ ฉีกขาเพิ่มเนาะจะสังเกตว่ามันจะฉีกได้เพิ่มจากการฉีกเองด้านหน้าเมื่อกี้เนาะหายใจเข้ายกแขนขึ้นหายใจเอามือวางที่กำแพง แล้วค่อยๆงอศอกเข้าหากำแพงค้างไว้สามสองหนึ่งกลับมาตรงกลางค่ะ หลังจากฉีกเมื่อกี้เนาะเอาเท้าประสบเท้าแตะ เข้าหากันแล้วเอามือจับสู่ท่า เอ่อ butterfly นะคะเอามือจับที่ปลายเท้าแล้ว เอ่อ แล้วก็ขยับขาซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงขึ้นลงนะคะถ้าใครไหวโกงหลังแล้วขยับขาขึ้นให้ติดกับข้อศอกเลยนะคะ อันนี้ช่วย ช่วยให้กระดูกข้อต่อสะโพกได้คลายจากท่าที่เราฉีกขาเมื่อกี้นะจ๊ะ กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงพับแล้วเอาศอกกดที่ หน้าขานะคะ วางหน้าผากได้วางวางไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ไหวค้างไว้สาม สองหนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งลงทับส้นเท้า seated Japanese นะคะส่งแขนไปด้านหน้าค่ะ seated chair pose ค่ะ ลดมือเข้ามาแล้วยกสะโพกขึ้น จ้ำไปด้านหน้าค่ะยืดขาสองข้างไปด้านหน้านะคะ ปัจจิโมตนาสนะหายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพกนะคะยืดหลังยาวๆ ไปเท่าที่ได้จับหน้าแข้งข้อเท้าปลายเท้าได้หมดเลยเอาเท่าที่ยืดหยุ่นไหวนะสาม สองค้างไว้ หนึ่งค่ะค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นี่ตั้งเข่าซ้าย ยกแขนซ้ายขึ้น เอาแขนซ้ายสอดไว้ด้านในขาซ้ายเอาหัวไหล่ไปใกล้กับหน้าแข้งอ้อมพัน หน้าแข้งซ้ายไว้ค่ะเข่าซ้ายไว้ค่ะมือขวา อ้อมไปจับกับด้านหลังจับกับมือซ้ายค่ะ หายใจเข้า เบรกเท้าขวาด้วยนะหายใจออกพับตัวก้มลงไป แตะหน้าแข้งได้แตะแตะไม่ถึงไม่เป็นไร สาม สอง และหนึ่งค่ะคลายค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ประสานมือไว้ที่ใต้ส้นเท้าส้นเท้าซ้ายค่ะยืดฝ่าเท้าซ้ายตรงขึ้นค่ะ ใครตึงมากงอเข่าช่วยได้แบบนี้ได้นะเน้นการยืดลำตัวตรงนะ หายใจเข้าหายใจออกดึงหน้าแข้งดึงเท้าเข้ามา เอาหน้าขามาติดกับลำตัวแล้วค่อยๆยืดขาขึ้นได้ค่ะ ใครขาตึงได้ตึงค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ วางเท้าซ้ายข้ามเข่าขวาไปค่ะ มือขวากอดเข่าไว้ค่ะมือซ้ายวางด้านหลังอันนี้ option หนึ่งนะคะใครไปต่อได้เอาศอกขวาข้ามค่ะหัวเข่าซ้ายค่ะหายใจเข้าบิดทวิตลำตัวเปิดหัวไหล่ซ้าย มองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ ยืดหลังให้ตรงนะคะสาม สอง และหนึ่ง คลายท่าค่ะเปลี่ยนข้างค่ะเหยียดขาซ้ายออกค่ะตั้งเข่าขวาขึ้นค่ะ มริชยานะคะแขนขวาอยู่ด้านในขาขวาค่ะเอาแขนขวาพันอ้อมหน้าแข้งขวา มือซ้ายอ้อมด้านหลังประจับกันค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะพับตัวลงพับแต่แกนกลางลำตัวนะไม่โก่งตัวพับนะ สาม สองปิดเท้าซ้ายด้วยนะคะ หนึ่งคลายท่ายกลำตัวกลับขึ้นมา ประสานมือไว้ใต้ฝ่าเท้าขวาค่ะฝึกใหม่งอเข่าก่อนได้ค่ะ หายใจเข้าลึกยืดหลังตรงไว้ค่ะ หายใจออกดึงเท้าดึงหน้าแข้งเข้าหาศีรษะค่ะ สาม สอง และหนึ่งค่ะคลายท่าค่ะเอาขาขวาข้ามเข่าซ้ายค่ะ option หนึ่งมือซ้ายกอดเข่ามือขวาวางด้านหลังยืดหลังตรง option หนึ่งนะ ใครได้ศอกซ้ายค่ะขัดเข่าค่ะหายใจเข้าลึก บิดทวิตลำตัวเปิดหัวไหล่ขวาค่ะมองข้างหัวไหล่ขวา สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆคลายท่าค่ะ งอยกเท้าสองข้างขึ้นมาค่ะมือวางไว้ด้านหลังค่ะ option แรกอยู่แค่นี้ได้ค่ะ ใครไปต่อได้เอามือสองข้างเหยียดไปด้านหน้าค่ะยืดหลังไว้ ใครได้อีกเหยียดขาสองข้างตรงขึ้นมาค่ะ หายใจด้วยสาม สอง หนึ่ง ยังไม่ลงนะ กอดเข่าชิดอกค่ะ วางหน้าผากที่หัวเข่าค่ะโก่งหลังค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ